ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆยายแก้ว วันนี้จะไปเที่ยวเด้อ อันนี้หน้าร้านเนาะค่ะเนาะ รอบอส รอบอส จะไปเที่ยว จะไปเที่ยว จะไปเที่ยวบนเขาเก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ วันนี้ นี่ยายแก้วหยุด 2 วันไปเที่ยว อันนี้หน้าร้านที่พี่ยายแก้วอยู่เนาะ เดี๋ยวจะเก็บภาพสวยๆบนภูเขามาฝากนะคะเพื่อนๆ ข้างหลังเป็นป่าแอปเปิลที่พี่ยายแก้วเข้าไปเก็บกัน ให้ดูบรรยากาศ เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศบนภูเขามาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกัน รอสักครู่เด้อเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวพาไปเที่ยวบนเขากันว่าจะหนาวแค่ไหน รอบอสค่ะ เข้ามาในร้าน มานั่งรอบอสกันนะคะเพื่อนๆ
ก็เลยเย็นหน่อย
เท่ากับเกือบตกคือกันแล้ว
ถนนสี่เลน
ไอเดียของเรา กลับบ้าน ที่นอนนึกว่าเป็นยังไงแล้วเนี่ย แต่เขาได้ตามมากลับมา ก่อนนะ เป็นฝ่ายกับมาอิวเนาะอิวแล้วกับมาตี
请沿武林大道继续行驶10公里，
เก่งมาก
紧急转弯。
อ๋อ หน้าหนาวนี่คงจะหิมะคงจะขาวหมดเลยเนาะข้างบนเนาะ
เห็นทางคู่อยุสกุลบ่
โอ้สวยมาก
请注意急转弯。
เขาเรียกทาง
ทางโค้งเขียว
ทางเออทาง
ทาง
เจาะภูเขานะคะ
คนเก่งก็ไปเห็นแต่นอนข้าง
ว้าว
โอ้สวย
นี่คือ
ไม่ทันเลยอ่ะ
ว้าว
โอ้สวยเนาะ
ย่างเขา
สวยสวย
ว่า
อ๋อว้าวสวยสวย
คาดว่ามีวาสนาลีบ่ได้มาเห็น
แม่นี่ดีแหละนี่
โอ้งามมาก
งามมากเลยมาทันมาทันมาทันเป็นสีมาทันหน่อยน้องเอ้ย
前方经过连续弯道，请减速慢行。
เอาเงินเดือนมาอยู่
请沿336国道继续行驶8.3
แม่เอาวิวมันมาหยังมาตี
ว้าว สวยค่ะ ข้างหลังมันก็เป็นเหวเนาะ ข้างๆเป็นเหว
ไว้นี่ว่าจะไป
เขาจะได้ขึ้นปะเนี่ย
ทางที่เราจะไปขึ้นเขา
ว่าทางที่จะไปนะ ไม่รู้แต่ว่าทางที่เราจะไปน่าจะ
สวยจังค่ะ
ที่เก่าก็จะไป
เพื่อนๆจ๋า
ต้นนี้ยังตาม
请注意急转弯。
โอ้
งามเด้
อันนี้ในรูปเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันจะสวยกว่านี้ จะสวยมากเลย
ต้าต้ามันต้ากันว่าท่านเอาไป
ยาวมาก
ทำส้มจำมาจากต้า เขาจะอยู่ในจุดผ่าน
ว้าว
30กว่าต่อ ภาคสอง เอาผู้เย็นมาป่วย ป่วยฝ่านอน
เจาะเขาเนาะ
นอนเอาแห้งแล้วสิ นั่งก็ปล่อยมันแรก ยิ่งกว่านั่งมอง ไปตรงนี้ แต่ว่าไม่หลับ ไปยัง
เห็นภูเขาข้างๆ
弯道行驶，请注意控制车速。
โอ้ สวยมากเลยอะเนาะ
请注意急转弯。
ต้นไม้ เขามาปลูกไว้เนาะ เป็นวิดีโอก็ดีเนาะเป็นวิดีโอ
ว้าว
บ้านงามมาแต่ปาน
ว้าว
ปานเอาอ่อนมาตั้ง
สวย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  สวยงามนี่เราสิให้
โอ้ก็จะมาถ่ายรูปวิวพวกนั้นเลยนี่
ถ่ายรูป พาเข้าไปใน
336 国道。
เดี๋ยวจะพาไหว้ตรงนี้
前方左转，进入336国道。
นี่สวย
นี่แหละตรงที่เขาถ่ายรูปกัน ดอกไม้ตรงไหน
ว่าจะพาถ่ายรูปนะคะ สวยมากเลย
โฟโต้
โอ้เชอะโอเค บัสจะพาลงไปถ่ายรูปนะเพื่อนๆ อีชะ อึบ
เอากระเป๋าลงไปอีกบอก
บเลว
กระเป๋าข่อย
ชุบ
ไม่เพราะว่ามันอันนี้ มันไม่มีอย่างหัน
สวยมากเลย
สวยมากเลยอะยาย
ว้าวปนัดดาเธอ ฉันถ่ายวิดีโอนะ เธอก็อยู่ในนี้แหละ
ไม่ไปไหนหรอก
ฉันไม่มีเวลาจะถ่ายรูปให้เธอเลย สวยมาก แล้วอากาศก็เย็นมากๆเพื่อนๆ โอ้ ล้อมรอบด้วยภูเขาจ้า
สวยค่ะสวย
พาไปดู โอ้ยมันเป็นน้ำตกข้างล่าง มันเป็นน้ำในน้ำ
แม่น้ำ โอ้สวยมากเลย โอ้ย ไม่ยายเนาะ มาก แต่ว่าเป็นแม่น้ำ
ข้างล่างมันเป็นแม่น้ำ โอ้ ข้างล่างเป็นแม่น้ำค่ะเพื่อนๆจ๋า สวยมาก สวยมาก สวยมาก
ยังไงวะเอากล้องลง
แย่งมึงแต่จะคว้างหลัง เก่งคุกลกคุกลกมาเลย
สวยมาก มีวิว
慢一点啊，小心点。
ข้างล่างมันเป็นลำธารเนาะ
สวยมากเลยค่ะ ก็
เป็นเนินลงไปเด้พี่น้อง อันเบิ้งบ่ดีนี่กิ้งขลุงขลุงลงไปตายห่าเลย
ก็ต้องแลนเลยเนาะ
บ่ต้องแลนเลยกิ้งเลยรุ่นนี้ แม่น้ำสีเขียวเด้
ระวังระวังเด้อระวัง
เป็นแม่น้ำสีเขียวนะเพื่อนๆจ๋า
ความจริงมันจะมีหมองกัน
คุณยาวไปนู่นจ้ะ
เราต้องลงแค่รถเดียว
ยาวไปนู่นเลย
มาเที่ยว เมืองจีน
โอ้ยสวยมาก ถ้าบ้านเรานี้มาจับจองทำรีสอร์ทกันแล้ว
พอดีเขาบอกให้
ใช่
บ้านเขาไม่ใช่นะคะไม่มีของใครเลยมีแต่ของรัฐบาล
ของรัฐบาลอย่างเดียว
ใช่แล้ว
โอ้เสียงลม พี่น้อง
อันพ่อแล้วก็ไทยคอยได้เด้อเท้า
ผู้ลางคนก็อยากให้ถ่ายรูปให้ เพื่อนๆเอ้ย สวยค่ะ สวยมากเลย เย็นดีหลาย
กล้องไผก็ว่ากล้องไผเหรอ ยังมาอยู่กับกูดิ งามทุกคน เฮ้ยหอมดอกหญ้า
สูงมาก
ตายก็ต้นสวนกันได้วะ
ว่าเด้